บ้านสำหรับแต่ละคนอาจมีความหมายเป็นร้อยเป็นพันต่างกันไปตามแต่ละบุคคลที่มีความผูกพันหรือมีช่วงชีวิตผ่านมาอย่างไรกับคำว่าบ้าน ธนาคารอาคารสงเคราะห์จึงเสนอผลิตภัณฑ์เงินฝากประจำรูปแบบใหม่เงินฝากครบรอบ 58 ปีธอส.ด้วยเงินฝากประจำ 8 เดือนรับอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.58% สำหรับลูกค้าเงินฝากประจำฝากขั้นต่ำรายการละ 10,000 บาทส่วนตั๋วสัญญาใช้เงินฝากขั้นต่ำรายการละ 100,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 5 ล้านบาทสิทธิพิเศษลูกค้า 1 รายต่อ 1 บัญชีเฉพาะลูกค้าที่เปิดบัญชีและฝากเงินตั้งแต่วันที่ 15-28 กันยายนนี้เท่านั้นเพราะธนาคารอาคารสงเคราะห์ทราบดีว่าบ้านเป็นหนึ่งในปัจจัยพื้นฐานของการดำรงชีวิต ธนาคารอาคารสงเคราะห์พร้อมที่จะให้ข้อมูลดีๆเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับคุณติดต่อได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขาทั่วประเทศ